สวัสดีค่ะ ดิฉันนางพัฒนิชาเจริญราช ปัจจุบันดำรงตำแหน่งครู วิทยาฐานะครูชำนาญการพิเศษ โรงเรียนอนุบาลขอนแก่น สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาขอนแก่นเขตหนึ่ง ได้รับผิดชอบการสอนในรายวิชาสังคมศึกษาศาสนาและวัฒนธรรม ในระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ห้าค่ะ เมื่อนักเรียนเป็นคนเก่ง ต้องเป็นคนดีด้วยค่ะ ดังนั้นครูพัฒนิชาจึงได้จัดการเรียนการสอนที่สอดแทรกคุณธรรม จริยธรรมอยู่เสมอ กิจกรรมที่ทำก็จะมีอย่างเช่น กิจกรรมการทำธงอีสานนะคะ เพื่อฝึกสมาธิ ฝึกสติ และสามารถนำไปต่อยอดให้เกิดประโยชน์ต่อไปได้ กิจกรรมนี้เมื่อนักเรียนทำจนเกิดทักษะ จึงได้สานต่อเป็นโครงงานคุณธรรม จริยธรรม ได้รับรางวัลเหรียญทองงานศิลปหัตถกรรมนักเรียนระดับชาติ หลังจากนั้นก็ได้ขยายผลให้กับโรงเรียนในสังกัด และเป็นโรงเรียนเครือข่ายโครงงานคุณธรรม ร่วมกับโรงเรียนแก่นนครวิทยาลัย อีกกิจกรรมที่สะท้อนผลสำเร็จในการส่งเสริมคุณธรรมจริยธรรมได้ดี ก็คือกิจกรรมสวดมนต์และนั่งสมาธิค่ะ คุณครูเห็นว่าในปัจจุบันด้วยเทคโนโลยีที่นักเรียนเข้าถึงสื่อได้ง่าย ซึ่งมีทั้งเชิงบวกและเชิงลบ เพราะฉะนั้นการสร้างความมั่นคงทางด้านจิตใจ สร้างภูมิคุ้มกัน ปิดกั้นไม่ให้นักเรียนประพฤติในสิ่งที่ไม่ดี แต่ให้รู้จักคิดดี ทำดี ต่อเพื่อนและสังคม น่าจะเป็นสิ่งที่ดีค่ะ ดังนั้นหลังจากทำกิจกรรมหน้าเสาธงเสร็จ ก่อนเรียนคาบแรก คุณครูก็จะให้นักเรียนนั่งสมาธิประมาณ ห้าถึงสิบ นาที และในคาบชุมนุมสังคมของสายชั้นประถมศึกษาปีที่ห้า ก็จะมีกิจกรรมสวดมนต์หมู่สรรเสริญพระรัตนตรัย ทำนองสารพันยะ
หนูชอบกิจกรรมที่คุณครูพานิชาให้ทำ โดยเฉพาะกิจกรรมสวดมนต์ทำให้หนูมีสมาธิและใจเย็นลงค่ะ
ความเป็นเลิศทางวิชาการ คือเอกลักษณ์ของโรงเรียนอนุบาลขอนแก่น ดังนั้น โรงเรียนอนุบาลขอนแก่น กิจการเรียนการสอนมุ่งเน้นให้ผู้เรียน เป็นคนดี เป็นคนเก่ง และอยู่ในสังคมได้อย่างมีความสุข สอดคล้องกับอัตลักษณ์ของโรงเรียน คุณธรรมนำความรู้
ค่ะเมื่อดิฉันได้เห็นการจัดกิจกรรมการเรียนการสอนของคุณครูพนิชา ก็มองเห็นว่าเป็นกิจกรรมที่ดีที่ส่งเสริมคุณธรรมและจริยธรรมให้นักเรียนมีสติ มีปัญญา มีสมาธิ ก็เลยนำไปสอนในคาบบูรณาการ ให้เด็กได้สวดมนต์หมู่บูชาพระรัตนตรัย เพื่อปลูกฝังและส่งเสริม ให้เด็กมีสมาธิ มีสติในการเรียนรู้ค่ะ
สวดสารพันยะ เป็นบทสวดที่มีท่วงทำนองที่ไพเราะ เมื่อนักเรียนสวดไปนานๆ ก็จะเกิดความซาบซึ้ง จิตใจก็จะค่อยๆสงบ ในที่สุดก็จะเกิดสมาธิที่ดีในการเรียน ขณะเดียวกันก็จะฝึกความอดทน จากการที่ต้องนั่งท่าเทพบุตรเทพธิดานานๆ เมื่อนักเรียนฝึกฝนจนเกิดทักษะความชำนาญ เพื่อเป็นการปลูกฝังคุณธรรม จริยธรรม รวมทั้งวัฒนธรรมอันดีงามของชาวพุทธแก่นักเรียน ให้มีจิตใจอ่อนโยน มีความรักสามัคคี และเป็นคนดีในสังคม จึงได้ส่งเสริมให้นักเรียนเข้าร่วมการประกวดของกรมการศาสนา เพื่อเผยแพร่กิจกรรม
เมื่อพระองค์ปรมาพุทธ หาวิสุนทศาสดา ตรัสรู้อนุตตรสมาธินโพธิบัลลังก์
ประสบผลสำเร็จได้รับรางวัลชมเชยอันดับสองระดับประเทศ การสวดมนต์หมู่สรรเสริญพระรัตนตรัย ทำนองสารพันยะ ประเภททีมชายล้วน จากกรมการศาสนากระทรวงวัฒนธรรม ร่วมกับศูนย์ส่งเสริมศีลธรรมวัดชัยชนะสงคราม สร้างความภาคภูมิใจให้กับตัวนักเรียน โรงเรียน และที่สำคัญให้กับครอบครัวของนักเรียนด้วยค่ะ